สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
กลับมาแล้วนะฮะปากตลาดช่วงที่สองของรายการยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมแล้วก็คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยพิมพ์
ปากตลาด
P ตัวใหญ่ตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามนะฮะมาติดตามเรื่องราวของคนที่อยู่ในโครงการรถยนต์คันแรกกันบ้างป้าจอยหลายคนเนี่ยก็ได้เงินไปละเป็นที่เรียบร้อยแต่ขณะที่หลายคนเนี่ยซื้อหลังๆเนี่ยก็รอว่าเมื่อไหร่เงินมันจะเข้ามาเพราะว่าจริงๆแล้วตามกำหนดเนี่ยพอครบการครอบครองรถหนึ่งปีปุ๊บเงินจะเข้ามาเลย
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม อันนี้อันนี้พูดได้เพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
<laughs> คือพอครบหนึ่งปีข้าวข้าวพอครบหนึ่งปีปุ๊บ
เข้าโครงการป่ะเข้าโครงการป่ะ ได้ตังค์ยัง
ได้เรียบร้อยก็เหมือนกับที่เราที่เค้กบอกเลยพอครบหนึ่งปีปุ๊บเงินจะเข้าบัญชีปั๊บเลยไม่ต้องไปโทรไปถามหรอกหนึ่งปีปุ๊บมันมาเลยแต่ถ้าเกิดใครรอหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีสามเดือนแล้วหนึ่งปีห้าเดือนแล้วยังไม่มา
อ๋อ อืม แล้วยังไม่ได้ตังค์
ณตอนนี้นะฮะคือบอกว่ารัฐบาลไม่มีเงินที่จะจ่ายเราแล้ว
เออ
เออเขาไม่มีเงินจะจ่ายแล้วอันนี้คือความจริงมาพูดกัน
เออ
แต่ว่าล่าสุดทางด้านของคอรอมอนะฮะเมื่อวานเขามีการประชุมกันเขาก็มีการอนุมัติออกมาป้าจอยอนุมัติเงินจำนวนนะฮะ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเป็นงบกลางนะไปขอมาเขาก็ได้รับการอนุมัติแล้วนะฮะจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อจะให้กับกรมสรรพสามิตนำไปเป็นเงินคืนให้กับคนที่ซื้อรถยนต์คันแรกที่ถือครองครบหนึ่งปีในเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปีนี้แหละ
ก็นี่เป็นหนึ่งในโครงการประชานิยมนะคะไม่เคยมีประเทศไหนในโลกทำมาก่อนนะอันนี้แบบว่าเก๋มากนะ
อืม
เออเป็นประเทศที่ปลูกข้าวทำนานะแล้วก็นำเข้าน้ำมันร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เป็นฐานการผลิตอะไหล่รถยนต์หนึ่งในสิบของโลกนะแต่ว่าเก๋มากค่ะทำโครงการรถยนต์คันแรก
<laughs> ครับ ก็คือ
ซื้อรถแล้วก็เอาเงินคืนให้เขาด้วย
หนึ่งแสนบาทเออหนึ่งแสนบาทแล้วจะโทษประชาชนไม่ได้เนอะป้าจอย
โอ้ยแต่ละเก๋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  ฮะแม่ใครก็ใครเห็นเวลาใครเห็นอะไรเป็นประโยชน์กับตัวเองใครๆก็ทำ
อืม ใช่
ทีนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันผ่านไปแล้วใช้เงินไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วแต่ไอ้ล็อตเนี้ยนะเขารอเงินอยู่ห้าพันกว่าล้าน
ครับ ห้าพันหนึ่งร้อยล้านบาทแต่ว่ารถที่ให้มานี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะป้าจอยเป็นให้แค่ได้สามเดือนแรกเท่านั้นนะคือขอมาทั้งหมดเนี่ยจากทั้งหมดห้าเดือนคือตอนนี้ที่ค้างจ่ายทั้งหมดห้าเดือนที่ให้ได้คือแค่สามเดือนอีกสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูก้อนใหม่ว่าจะขอให้เมื่อไหร่
เออ เอ้า เอ้าอย่างนี้ก็มีภาระผูกพันไปรัฐบาลต่อไปเด็
เออ เขาก็บอกนี่แหละเขาถึงบอกว่าที่ยังไม่ให้เนี่ยเพราะว่ามันจะมีภาระผูกพันไปถึงรัฐบาลชุดใหม
ก็ใช่ไง
่ เขาก็เลยบอกว่านี่หากอนุมัติทั้งห้าเดือนอาจจะผูกพันกับรัฐบาลชุดใหม่ในกรณีที่มีการเลือกตั้งได้ในเดือนกรกฎาคมปีห้าเจ็ด
นี่มันแฟร์ที่ไหนล่ะโครงการประชานิยมป้าจอยมีพรรคการเมือง
อืม โครงการประชานิยมของใครต้องบอกไป
เออ ป้าจอยป้าจอยบอกว่าเอ้ยฉันทำโครงการอย่างนี้นะแต่เอาเงินหลวงเอาไปจ่าย
เออ
มันคือหนึ่งอะมันไม่ถูกต้อง
ครับ
สองก็คือแล้วมันมันผลักดันเศรษฐกิจในระยะสั้นจริงๆนะเค้กตอนนั้นยอดซื้อรถเนี่ยถล่มทลายเลยใช่ป่ะเซลล์ขายรถนี่รวยเลยใช่ป่ะ
อืม เซลล์รวยเลยค่ะ
แต่ตอนนี้เซลล์จ่อยล่ะเพราะขายไม่ได้
ถูก
มันไม่เป็นรอบการผลิตมันไม่ใช่กลไกการตลาดที่ถูกต้องถูกป่ะปกติปีหนึ่งก็จะสามสี่หมื่นคันใช่ไหมเซลล์ก็รวยกันเป็นล็อตๆแต่ตอนนี้ไม่มีใครซื้อรถแล้ว
ครับ ครับ ไม่มีใครซื้อท่านี้เหตุผลถามว่าทำไมกระทรวงการคลังต้องมาเสนอของงบประมาณเพิ่มไอ้
เออ
ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนี่นะฮะ
เก็บภาษีไม่ได้ไง
เนื่องจากในปีงบประมาณปีห้าเจ็ดกรมสรรพสามิตเขาได้รับการจัดสรรงบในโครงการรถยนต์คันแรกเนี่ยประมาณ
เออ
สี่หมื่น ล้านบาท
จ้ะ
แต่มันมีคนที่ถือครองสิทธิ์รถยนต์คันแรกเนี่ยมากเยอะมากๆนะฮะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทมันก็เลยขาดอยู่ แปดพัน กว่าล้านบาทล่าสุดอนุมัติมา ห้าพัน กว่าล้านก็ขาดอยู่อีกประมาณ สามพัน ล้านบาท
แล้วมันยุติธรรมไหมล่ะเค้กอย่างป้าจอยอ่ะ ก็ใช้รถคันแรกไม่ได้อ่ะเพราะมีรถมาหลายคันแล้วเงี้ย
อืม ใช่เออ
มันไม่ยุติธรรมอ่ะ
ถึงแม้ว่าเอ่อป้าจอยเคยมีรถคันแรกมาแล้วสมัยก่อนโน้น
เออ
แล้ววันหนึ่งรถป้าจอยไม่มีละไปขายเอาเงินมากินข้าวแต่ป้าจอยก็เข้าสู่โครงการนี้ไม่ได้นะเพราะว่าจอยเคยซื้อรถมาแล้วอืม
ใช่ เออ ถูก ถูกก็นี่ไงล่ะคะนี่คืออีกหนึ่งในโครงการประชานิยมมิหน้าแล้วเขาถึงจะบอกว่าเดี๋ยวพอสมมุติจะเลือกตั้งใหม่ต้องมีการกำหนดต้องมีการกำหนดว่าอย่าออกนโยบายประชานิยมแบบให้ตัวเองได้รับการเลือกตั้ง
พอคนที่ออกนโยบายแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะอีกคนที่มันอยากได้มันก็จะไปเลือกพรรคนั้นเออถูกไหม
เออ เออ ก็แน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนสัญญาว่าจะให้ไงเค้ก
ง่ายๆเออ
บอกว่าถ้าเลือกสุนันทวดีนะเดี๋ยวสุนันทวดีนะจะไปนู่นนี่นั่นให้
จะพาไปเที่ยวเกาหลีนะจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ
เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวจะให้พี่ชาพัฒน์นี่นะเงินเดือนขึ้น
ฉันก็เลือกสุนันทวดี
ถ้าเลือกฉันเฮ้ยมันไม่ยุติธรรม
แล้วปรากฏว่าเลือกเสร็จปุ๊บฉันก็รออีกสาเอ่ออีกสามสิบปีกว่าจะได้ขึ้นเงินเดือน
<laughs> ไม่แต่ส่วนใหญ่มันมันสัญญาว่าจะให้มันต้องทำแล้วทีนี้มันผูกพันแต่ว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ ทำไงแต่ทำช้า
อันหนึ่งที่เรามองเห็นนะปัญหาของการเลือกตั้งเนี่ยนะเค้กก็คือ
อืม
ห้ามให้พรรคการเมืองมาเขียนป้ายแผ่ร้านแล้วบอกว่า ประชานิยม
อันนี้แค่
สัญญาว่าจะให้ทั้งหลายเนี่ยนะ
แค่โครงการก่อนใช่ไหมยังไม่ได้กำหนดมาใช่ไหม
เออ ใช่อันนี้อันนี้ความคิดแล้วก็หลายคนก็บอกว่าถ้าไอ้ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนะต้องใส่ตรงนี้ไปด้วย
เออ ครับ เออ
มันก็ตายเด้
ดีดีดี
พิชาพัฒน์ลงเลือกตั้งพิชาพัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินหลวงไปให้นะโครงการบ้าๆบอๆก็เขียนมาเด้
แล้วก็เลือกพรรคนั้นเลยนะฮะอ่ะ
เออมันไม่ดีมันไม่ดี
เอามาฝากกัน
นี่ไงคุณผู้ชมยังบอกเลยเห็นป่ะประเทศชาติจะล่มจม
ประเทศชาติประชานิยมจะทำให้ประเทศชาติล่มจมจริงๆนะฮะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมที่เมืองกาญคุณผู้ชมที่ลำปางก็เขียนมาบอกร้อนมาก
แล้วคนก็บอกว่าน้องหมานี่มันก็ก็น่ารักของมัน
น่าสงสาร <laughs>
มาที่เรื่องราวของปวชเขาก็ไปเสนอครม.นะฮะให้จัดซื้อรถเมล์
เออ
เอ็น จี วี แต่บอกว่าการเสนอให้จัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี เนี่ย มันต้องทำอย่างโปร่งใสแล้วก็ชัดเจนนะฮะคือทำไมถึงต้องเสนอให้ซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี เพราะที่ผ่านมารถเมล์เก่าๆบ้านเราเนี่ยมันเยอะ
อืม
เขาก็เลยเสนอให้ซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี จำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนี่แหละแต่เขาก็มีกำหนดนะป้าจอย
นี่นะ เออ
มีกำหนดบอกว่าบอกเลยบอกครม.บอกว่าถ้าเกิดคุณจะอนุมัติในการซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี เนี่ยนะข้อสำคัญคือคุณต้องไปดูในเรื่องของการจัดซื้อควรหลีกเลี่ยงระบบการจัดซื้อแบบวิธีพิเศษที่ทำจะให้
ใช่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 
ในเรื่องของแบบ เอ่อเหมือนเหมือนเคยมีการทักและในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวตอนนู้นไม่ฟังกันอันนี้เราต้องมาทักอีกว่าถ้าเกิดจะซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี แบบนี้นะต้องทำแบบโปร่งใสนะอย่าเอาแบบว่าเพื่อนฉันประมูลเข้ามาแล้วฉันเลือกเพื่อนฉันอย่างนี้ไม่ได้
อีกอย่างหนึ่งไอ้ไอ้คำว่า ตั้งงบประมาณพิเศษเนี่ย
อืม
ก็คือมันมันคือหนึ่งเนี่ยมันตรวจสอบยากเค้ก
ครับ
มันไม่ได้แบบว่าเป็นขั้นตอนเขาบอกว่าเหมือนไปกันงบอะไรพิเศษแล้วรีบรีบรีบซื้อเราเนี่ยนะสนับสนุนให้มีรถเมล์เยอะๆแล้วที่สำคัญถ้าเอาไอ้ไอ้ประชานิยมรถคันแรกเมื่อตะกี้นะเท่าไหร่นะห้าพันกว่าล้านใช่ไหม
ครับ อืม
เอาไปซื้อเนี่ยจบแล้ว เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะประเทศอะไรที่มันไม่มีวิสัยทัศน์เนี่ยนะมันจะทำอะไรรู้ไหมมันจะให้คนขับรถยนต์แล้วก็เปลืองกันไปรถคันหนึ่งเติมน้ำมันเท่าไหร่เติมแก๊สเท่าไหร่
อืม
ขีดเสียค่าทางด่วนเท่าไหร่แมนเทนแนนเท่าไหร่แต่ไอ้รถเมล์เนี่ยถ้าสมมติเป็นของหลวงและดีๆจริงๆนะนะเค้กและประชาชนทุกคนได้นั่งรถรถเมล์ดีๆใครเขาจะซื้อรถ
ใช่ ฮะ ครับคือรถที่เงินที่เอามาให้กับโครงการรถยนต์คันแรกก็จอยประมาณ
ฉันถาม เออ
สี่หมื่น กว่าล้านบาทถ้าเอาจำนวน
อ่า
สี่หมื่น กว่าล้านบาทนี่นะฮะมาซื้อรถเมล์
อืม
เอ็น จี วี ระบบใหม่นี่นะฮะจะได้ประมาณ เก้าพัน คัน
นี่ไงเห็นไหม
นี่คือวิธีการคิดแบบชาวบ้านธรรมดาง่ายๆเลย เก้าพัน
แล้วป้าจอยจะ
คันตัวเลขกลมๆ
ใช่ป้าจอยจะบอกว่าแล้วถ้ามีรถเมล์ดีๆนะแล้วทุกคนได้นั่งรถเมล์ที่สะอาดนะหนึ่งไม่ใช่แบบสกปรกเลอะเทอะอย่างทุกวันนี้เนี่ยนะ
ฮะ แล้วคนเก็บเงินแบบ
และแอร์เย็นๆนะ
เมาใบกระท่อมมาทำงานกับฉันไม่เอานะฮะลักษณะแบบนี้
<laughs> แล้วและแอร์เย็นๆนั่งสบายไม่มีใครซื้อรถหรอกและอย่างระบบการเชื่อมต่อมีรถเมล์แล้วระบบการเชื่อมต่อเช่นจะเดินจากบ้านเค้กออกมาปากซอย
เอ อ ครับ
ไม่ใช่เราต้องมาเสียค่าวินมอเตอร์ไซค์ยี่สิบสามสิบ
อืม
เอาให้มันดีๆทำให้มันดีๆให้เขาเดินออกมาสะดวกอ่ะแล้วคนจะได้ใช้รถเมล์เยอะๆวันหยุดเนี่ยนะป้าจอยไม่ขับรถเดินจากบ้านออกมาปากซอยประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อืม ครับ
แล้วก็นั่งรถเมล์ฟรีด้วยนะฉันเนี่ยนะนั่งรถเมล์ฟรี
<laughs> เก๋มากนะฮะ
ดีจะตาย
ปวชก็บอกว่าระบบการประมูลต้องเป็นระบบที่ตรวจสอบได้มีความเป็นธรรมเปิดกว้างในการแข่งขันอย่างเสรีจากผู้ประกอบการทั่วโลกโดยไม่ควรกำหนดให้ผู้เข้าประมูลต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจด้านนี้ในประเทศไทยเท่านั้นคือให้ทั่วโลกเนี่ยสามารถประมูลได้
เออ อืม เออ เออดีอันนี้ดีแต่ว่ารถที่เห็นสวยๆอยู่เนี่ยเป็นรถ
อืม
แอร์พอร์ต ที่สนามบินเนี่ยที่มันวิ่งจากสนามบินสุวรรณภูมิไปนู่นนี่นั่นเนี่ยมันถึงได้เป็นรถที่ดีและสวย
ครับ
แต่ถ้าได้รถอย่างนี้ตลอดก็ดีนะทุกสายเลยอะ
ดี เย็นนะรถสีเหลืองแบบนี้เย็น
นั่งสบายช่อบรถแบบนี้ดีมากชอบแต่ไอ้รถสีสีฟ้านี่ไม่ดี
ใช ไอ้นี้ไม่ไหวไอ้นี้ไม่ไหว
<laughs> รถสีเขียวนี่ล่ะ
คนเก็บเงินมากระท่อมมาไม่ไหว ก็คือมีคำพูดบอกว่าถ้าอยากจะถ้าอยากจะหน้าสวย
อ่ะ
ควรจะทำอย่างไรก็ไม่ต้องมาศัลยกรรมนั่งไอ้รถไอ้เนี่ยแหละไอ้รถร่วมนี่เลยนะฮะ
หนึ่ง แล้วสวยยังไง
สายที่มันดังๆก็ให้มันแหกโค้งตายแล้วเกิดใหม่ไงแล้วจะได้สวย
สวย อุ้ยตาย อุ้ยตายแรง
ฮะ ไม่มีคำพูดนะแต่อย่าไปทำ
โอ้
เออนะก็ว่าเอาเป็น
ก็ก็สนับสนุนนะขอให้มีรถเมล์ดีๆเราจะได้ใช้รถเมล์ดีๆกัน
ครับมาที่เรื่องราวเมื่อวานนี้เรารายงานคุณผู้ชมไปสำหรับหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีที่ขับรถปาเจโร่นะฮะแล้วก็ชนตำที่ตั้งด่านแถวแถวนู่นน่ะ
ธรรมศาลา
เออแล้วทีนี้ก็ชนตู้มข้าวของก็กระจายไปแล้วทำให้ตำรวจเสียชีวิตถึงสามนายบาดเจ็บอีกสามคนนะฮะ
เออเออเขาชื่อนายนวพร
ใช่ชื่อคุณนวพรเพชรแก้วอายุ
เออ
ยี่สิบห้า ปีเป็นนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวแถวรังสิต
เค้กตกลงเขาเมาไหม
ไม่เมาป้าจอยตรวจแล้วแอลกอฮอล์ในร่างกายไม่มีในรถไม่พบไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายใดๆไม่มีเลย
เฮ้ย แล้วแล้วยังไงอ่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมถึงไปชนด่านและมีคนตายขนาดนี้นะฮะคุณนวพรเขาบอกว่าเอาก่อนอื่นเลยผมเสียใจผมยกมือไหว้ผมขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดแล้วก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่วันที่เขาขับรถมานี่นะฮะเขาขับมาในช่องทางด่วนพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาต้องการจะแซงรถที่อยู่ด้านหน้าจึงตัดสินใจหักรถออกมาทางด้านขวาแต่รถข้างหน้าเนี่ยเขาชะลอก็เลยเปลี่ยนใจเบี่ยงรถกลับช่องทางเดิมแต่รถมันเสียหลักการทรงตัวเขาเลยเหยียบเบรกกระทันหันทำให้พวงมาลัยกระแทกแว่นเขาหลุดเขาใส่ตาสั้น
เออเออเออ
กระแทกแว่นเขาหลุดเสร็จปุ๊บถุงลมนิรภัยของรถมันก็ทำงานและปกติแล้วเนี่ยรถคันนี้เป็นรถของคุณพ่อ เขาไม่เคยขับเขามีรถของตัวเองแต่ไปซ่อม
อืม อืม
แล้วมาขับรถของคุณพ่อแล้วไม่ถนัด อาจจะตกใจเข้ากงเข้าเกียร์อะไรผิดพุ่งชนเลย
อืม เค้กแต่หน้าตาเขาเนี่ยเขาปกติไหม
ตำรวจตอนแรกนึกว่าจะไม่ปกติ
คือป้าจอยมองเนี่ยนะไอ้คนนี้มันปกติมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ยฮะ
แต่ว่าไปตรวจสอบและตอนที่สอบสวนทั้งหมดเนี่ยเขาให้การเป็นปกติ
เหรอ
อืมมีฟังเสียงเขาไหมมีเสียงมีเสียงอ่ะขอฟังเสียงนิดนึงฮะ
ผม เสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นอุบัติเหตุผมขอโทษ กับครอบครัวที่สูญเสียตรงนี้ ผม รับผิดตามข้อหาทุกประการนะครับไม่มีปฏิเสธอะไร ผิดก็ว่าไปตามผิด ส่วนผู้ที่เสียหายผู้ที่สูญเสียผม รับผิดชอบ ให้สมเกียรตินะครับ ยังไงผมต้องขออภัยและขอโทษจริงๆครับผมเสียใจจริงๆครับ
โอเคนะโอเคนะ
ครับ
หัวหน้าครอบครัวนะเค้กนะ
ก็กำลังพลสามนายที่จากไปนะฮะล่าสุดทางด้านของบชนต้นสังกัดของตำรวจสามนายที่เสียชีวิตป้าจอยเขาก็จะมีการพิจารณาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะฮะสำหรับตำรวจที่เสียชีวิตเขาจะจ่ายให้รายละ
เออ
ห้าแสน บาทพร้อมกับเลื่อนขั้นยศสูงสุดส่วนการดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุก็ขอยืนยันว่าจะดำเนินคดีไปตามกฎหมายตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ โดยแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตแต่ถามจริงๆนะไอ้ยศที่เพิ่มขึ้นกับไอ้เงินห้าแสนเนี่ยมันไม่ได้อยากได้นะฮะ
เขาไม่ได้อยากได้ เราเชื่อว่าครอบครัวไม่ได้อยากได้ร่างไร้วิญญาณกลับไปบำเพ็ญกุศลศพที่วัดตรีนะ
อืม
เด็กคนนี้ฉันว่าเขาต้องเขาต้องมีปัญหา
อื
เพราะอะไรรู้ไหม
ม
คนดีๆเขาจะขับรถอย่างนั้นไหม
อืม
ตัดสินใจฉับพลันอย่างนั้นอะเค้กเป็นเค้กเค้กแซงเค้กต้องแซงให้ขาดถูกป่ะ
ครับ แล้วทำให้ เขาจะมองก่อนฮะเวลาจะแซวจะมองก่อนว่าไอ้ด้านด้านที่ที่จะพุ่งไปหาเราหรือว่าด้านที่เราจะบอกหน้าหลังเรามีรถมาหรือเปล่าแล้วแซงพ้นไหม
เออ มันต้องแม่นน่ะ ถูก ถูกหนึ่งต้องแม่นสองและแอร์แบ็กเนี่ยนะมันจะไม่ทำงานนะไอไอไอถุงลมนิรภัยที่มันฟู่ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ทำงานถ้าไม่มี เออร์เจนอะ
อืม
ฉุกเฉินอะ
ต้องแรงๆด้วยใช่ไหม
เออ
อืม
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่ารถมันหมุนอย่างนี้เลยนะว้าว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 แล้วก็พุ่งเข้าด่านเลยนั่นแปลว่าเบรกแบบเบรกเบรกชึกอย่างเงี้ยแล้วรถก็เสียหลักไงคะ
ติ้วติ้วเลยนะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้สำหรับคำคำให้การของน้องเขานะฮะ
ถูก แล้วถ้าสมมุตินะอันนี้เป็นการเป็นการประเมินสถานการณ์ถ้าเด็กคนนี้ดื่มนะคดีนี้จะหนักกว่านี้
ครับแต่ตามข่าวในเบื้องต้นบอกว่าตรวจในร่างกายในเลือดแล้วนะฮะไม่พบแอลกอฮอล์
มันจริงเหรอ มันจริงหรือเปล่า
เออตำรวจเขาบอกมา
อันเนี้ย อันเนี้ยน่าคิดน่าคิด
ก็ว่ากันนะ นะมาที่เรื่องราวของฝนกระหน่ำกรุงเทพมหานครเมื่อวานโอ้โหช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ไอเราอยู่บนชั้นสามสิบเรามองไปในกรุงเทพเค้กมันเป็นแผ่นๆเลยดำๆเอ
โอ้ น่ากลัวมากแล้วเคก็เล่น Twitter อยู่นะฮะหลากหลายคนที่เล่น
อ
Twitter ก็มีการส่งข้อมูลเข้ามาบอกว่าฝนตกกระหน่ำเลยหลากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นรัชโยธินแจ้งวัฒนะลาดปลาเค้าเลียบด่วนรามอินทราคือเรียกว่าฝนถล่มทั่วกรุงป้าจอยแล้วล่าสุดจากการที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะก็เกิดเหตุการณ์โครงเหล็ก
ใช่ โอ้ ย
โครงเหล็กที่กันลูกกอล์ฟขนาดใหญ่
เออเออ
เวลาเราผ่านสนามกอล์ฟใหญ่ๆมันจะมีโครงเหล็กกั้นอยู่นะฮะ
เออใช่ใช่ใช่
ปลิวหล่นใส่บ้านเรือนประชาชนภายในหมู่บ้านบ้านกลางเมืองโครงการเกษตรนวมินทร์สองซอยลาดปลาเค้าเจ็ดสิบเก้า
ใช่
ปลิวมาเลยนะฮะป้าจอยเขาบอกว่าเป็นแผ่นหลังคาอลูมิเนียมกว้างกว่าสิบเมตรยาวประมาณสามสิบเมตร
มันหอบมาจากไหนไม่รู้เพราะว่าแถวนั้นน่ะนะเค้ก
อ่า
ไม่มีคือสนามไดกอล์ฟก็อยู่ข้างๆมันมีสนามยิงปืนเนี่ยอันนี้แถวบ้านฉันเนี่ยฉันก็เล่าได้
อ้าวเรานึกว่าสนามกอล์ฟอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่ใกล้
อ้าวหอบมาหอบมาใช่ไหมฮะเขาบอกว่าตกใส่บ้านสามหลังที่อยู่ตรงต้นซอยสิบโดยโครงเหล็กแผ่นอลูมิเนียมป้าจอยตกเข้าคลุมคลุมตัวบ้านเลยนะฮะตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามเลยมีสิ่งของหน้าบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็จะมีรถสองคันได้รับความเสียหายด้วยนะฮะแล้วก็บอกว่าบริเวณซอยเจ็ดเจ้าหน้าที่ยังพบโครงอลูมิเนียมอีกหนึ่งแผ่นตกอยู่ในสภาพตัวแผ่นหลังคาฉีกขาดแล้วก็มีบ้านที่ตั้งอยู่ภายในซอยทั้งสองฝั่งเนี่ยได้รับความเสียหายกับหลังคากระเบื้องแตกประมาณสิบหลัง
ไม่ใกล้เออ คือสนามกอล์ฟที่อยู่ใกล้ที่สุดและน่าสงสัยที่สุดนะก็คือสนามกอล์ฟกองทัพบกนึกออกไหม
อืม
มันอยู่ตรงกมสองอ่ะ
แล้ว
ขณะที่ไอหมู่บ้านนี่นะมันเข้าไปข้างในอ่ะเค้กอยู่กลางซอยลาดปลาเค้านึกออกไหม
เออ มันแสดงว่าคือปลิวมาล่ะ
เออไอเนี้ย
ปลิวมาล่ะ
ไม่รู้หอบยังไงแต่เมื่อวานเนี่ยนะบ้านป้าจอยนะเค้กต้นไม้พินาศหมดเลยต้นไม้ที่เราซื้อมาซึ่งเอามาเสียบบ้านเรา
โอ้
ต้นไม้ที่เราตุ้มมา
อืม
สั่งมาเนี่ยล้มหมดเลยหักพินาศวินาศสันตโลเมื่อวาน
อืม นี่ถือว่าเคราะห์ดีมากๆนะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
แล้ว ตรงเนี้ยใกล้ๆกับกลางปีรู้จักกลางปีใช่ป่ะ
อืม
ไอ้สำนักพิมพ์ที่จัดไอ้งานมอเตอร์โชว์ทุกปีของอาปาจินอ่ะ
อ่า ครับ
เนี่ยเธอดูเข้าไปในบ้านเบิ้ลพัง
ป้า มันเป็นแผ่นอลูมิเนียมอะ
แล้วมีเรามีรุ่นพี่ท่านหนึ่งเป็นบกเป็นเป็นบกรายการเนี่ย
ครับ
ทำรายการโทรทัศน์กลับไปเป็นลมเลยจ้ะเพราะว่าห่างจากรถไปสองนิ้ว
โอ้โห
แล้วรถเขาแพงเออแล้วรถเขาแพงมากเนี่ยถัดไปนิดเดียวนะเค้ก
สองนิ้ว ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันว่าไอ้โครงเหล็กเนี่ยมันมาจากสนามกอล์ฟอันไหนมาจากที่ไหนจุดไหนใครเป็นเจ้าของแล้วก็ต้องมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
เออ ใช่แล้วมายังไงเนี่ยถ้าจะเอาระยะทางนะจ๊ะจากสนามกอล์ฟมาที่เนี่ยไม่ใกล้นะ
อืม
โอ้ยน่ากลัว
น่ากลัวมากๆนะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สำหรับฝนตกลมแรงทั่วกรุงเทพมหานคร
แล้วที่แจ้งวัฒนะก็น้ำท่วม
ใช่หน้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเขาบอกว่าน้ำท่วม
รถ เออเขาบอกน้ำน้ำเนี่ยสูงขนาดครึ่งล้ออ่ะ
ก็ยังสงสัยว่าการจัดการทำถนนในบ้านเราเนี่ยในเรื่องของถนนเอ่ยการทำถนนนะฮะการทำท่อต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้มาตรฐานฝนตกแป๊บเดียวน้ำท่วมละ
ทำไมมันเร็วจังอ่ะ อืม อืม แล้วคุณผู้ชมถ้าอยู่ในกรุงเทพแล้วเมื่อวานโดนไอ้ลมลมมหันตภัยลมเนี่ยนะ
โดนอะไรบ้างส่งข้อความมาบอกหน่อยนะฮะที่พิมพ์พีตัวใหญ่เป็นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่
แจ้งหน่อยแจ้งหน่อย
สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม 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 นะฮะ
ประกันบางทีไม่จ่ายเพราะว่าเราไม่ได้ทำประกันแบบนี้ไว้ไง
อืม โอ้เราทำเรื่องรถหายไฟไหม้
เออประกันไฟไหม้ประกันใช่
กับรถหาย แต่ไอประกันที่ว่าโดนโครงอลูมิเนียมตกใส่ไม่ทำไม่ทำต้องจ่ายเองนะฮะอามาที่เรื่องราวนี้กันบ้างคุณผู้ชมเราเคยรายงานไปละสำหรับมิจฉาชีพที่ไป
<laughs> เศร้าอ่ะ
พวกแก๊ง skimmer ป้าจอยที่มันเอาไปบัตร เอ ที เอ็ม ก็อยู่กับเรานี่แหละแต่ว่าเงินเราอยู่ๆก็หายไปนะฮะล่าสุดกองบังคับการปราบปรามร่วมมือกับผู้แทนสายงานบริหารงานป้องกันอาชญากรรมการเงินและความปลอดภัยของ
อืม
เอส ซี บี ไทยพาณิชย์เขาแถลงข่าวจับกลุ่มแก๊ง skimmer ปลอมบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม สร้างความเสียหายประมาณมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาทจับได้ ห้า คนป้าจอยทั้งหมดสัญชาติมาเลเซียนะฮะของกลางที่ได้มาสัญชาติมาเลเซีย
ฮะ อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วของกลางที่ได้มาก็คือเครื่องรูดบัตร แล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมแปลงอีกเจ็ดร้อยสามสิบสองใบเงินสดอีก
เออ
ห้าแสน บาททั้งหมดจับได้ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะ
อีกคนหนึ่งเนี่ยนะที่น่าสนใจก็คือทางสถานทูตฝรั่งเศสเนี่ยนะ
ครับ
มิสเตอร์ปาทริกแบเนเย่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานทูตฝรั่งเศสเนี่ยเขาไปช่วยตำรวจไทยเนี่ยนะ
ครับ
ในการติดตามหาตัวอีกแก๊งเนี้ยนะเขาเป็นส่วนของการป้องกันอาชญากรรมทางการเงินและความปลอดภัยของไทยพาณิชย์
ของไทยพาณิชย์ ครับ
กลุ่มเนี้ยเขาก็ตามรอยมานานแล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เค้กเล่าใช่ไหมที่คนบัตรไทยพาณิชย์ที่ไปกดอ่ะที่ที่เสียเงินไปเยอะๆใช่เขาก็เลยตามรอยไงจ๊ะมันไปใช้ตู้ไหนมันยังไงมันเงินไหลออกไปตามไปเจอเส้นทางไอ้พวกนี้ปรากฏว่าเจอหลักฐานเยอะแยะเลย
อืม ใช่แต่ไปกดที่ภาคใต้ ครับ
มีบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ปลอมแปลงข้อมูลถึงเจ็ดร้อยสามสิบสองใบ
อืม
เงินสดอีกห้าแสน
ใช่แล้ว
และไอ้พวกนี้นะแก๊งไอ้มาเลเซียเนี่ยนะ หนุ่มๆแน่นๆทั้งนั้นเลยอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วเขาบอกว่าพวกของเขากลุ่มของเขามีทั้งหมดแปดคน
อืม
เข้าเมืองไทยตั้งแต่วันที่สองเมษายนและแบ่งการทำงานในหน้าที่เครือข่ายโจรกรรมข้อมูลทางการเงินของประชาชนในประเทศยุโรป
ครับแล้วเขาก็จะตระเวนกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆนะฮะกดไปแล้วประมาณห้าสิบล้านบาท
โอ้โห
โอ้โหเงินที่ได้มาในแต่ละวันก็จะโอนกลับไปให้หัวหน้าขบวนการที่ประเทศมาเลเซียแต่พวกเขาเนี่ยทั้งหมดแปดคนโดนจับห้ายังหนีได้อีกสามนี่นะฮะได้เงินประมาณ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่สามารถกดออกมาได้เช่นกดออกมาได้ร้อยหนึ่งได้สิบบาทอย่างเงี้ย
ฮะ เออแล้วไอ้พวกนี้นะฐานข้อมูลมันดีมากเค้ก
ครับ
มันจะดูเลยนะว่าใครเนี่ยคือภูคือแถวภูเก็ตหาดใหญ่อะไรเงี้ยนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วไปเนาะเขาไม่ได้อยู่แบบนานๆเพราะฉะนั้นเขาดูแล้วเอาละพิชาพัฒน์เป็นชาวยุโรปจะมาเมืองไทยเนี่ยมันตามและมันตามจากนู่นเลย
อืม ครับอีกหนึ่งเรื่องสำหรับเรื่องราวของคดีบัตร เอ ที เอ็ม นะฮะตำรวจก็ไปจับ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบเจ็ด ปีสัญชาติฟิลิปปินส์เธอใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมเนี่ยบัตร เอ ที เอ็ม ปลอมแปลงไปกดเงินต่างๆจับเธอได้ที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวแถวสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งเป็นฟิลิปปินส์นะฮะสัญชาติฟิลิปปินส์อายุ
อันนี้คนไทยไหมอ่ะ
สามสิบเจ็ด ปีโดยพฤติกรรมของเธอก็คือจะเป็นแก๊งปลอมแปลงบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยแล้วก็นำมาใช้ซื้อสินค้าตามสถานที่ต่างๆต่อมาเธอไปเช่าห้องพักเนี่ยคอนโดนี้อยู่แถวๆสุขุมวิทตำรวจก็ตามไปจับ้ได้นะฮะนี่ก็คือ
โอ ปลอมบัตรอันนี้ปลอมบัตร
ใช่ปลอมบัตร
และข้อหาที่ตำรวจตั้งนะฟังจะอ่านให้เข้าใจเลยนะ
ครับ
ทำขึ้นซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมทั้งฉบับและทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยคือข้อความมันซับซ้อนมากเอาง่ายๆคือยายคนนี้ปลอมบัตรปลอมบัตรพิชาพัฒน์ไปกดเงินเดือนออกมา
ครับ
อย่างเงี้ย
พวกนี้เลวเนาะ
เร็วเนาะ
เลวจริงๆ
เออ
เงินเราทำงานมาทั้งเดือนเนี่ยกว่าจะได้มานี่ฉันบอกให้เลยนะฉันทำงานแบบเหงื่อฉันต่างน้ำเลยนะกว่าฉันได้เงินแต่ละบาทมากินทุกวันนี้จะเอาเงินฉันได้ยังไง
เอ๊ะ นี่พวกนี้มันเป็นใครอยู่ๆมาเอาเงินคนอื่น
โอ้ แล้วแต่ละคนนี่มาเลเซียบ้างล่ะฟิลิปปินส์บ้างล่ะ
เออใช่
อย่ามาทำอะไรแบบนี้ในประเทศไทยฉันนะฉันบอกเลยอย่าให้เจอตัวนะ
นี่ เอออย่ามาทำกับพิชาพัฒน์นะ
อืม ฉันจะกลั้นผมเอามาทำวิกผมฉัน <laughs> มาที่เรื่องราวของ แก๊งรถตู้ป้าจอยแก๊งรถตู้ลักพาตัวเด็ก
อะไรอะ เฮ้ยมันมีจริงเหรอ
เคยมีไปช่วงหนึ่งแล้วนี่กลับมาฮือฮาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะคือเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นก็คือศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเขารับแจ้งจากพลเมืองดีว่าไปเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่บริเวณริมถนนสายบ้านท่าน้ำตื้นท่ามะขามที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีเด็กคนนี้อายุสิบหกปีไปเจอแบบว่าเดินอยู่ข้างถนนก็ไปสอบถามบอกว่าหนูคืออะไรยังไงเด็กก็บอกว่าผมเนี่ยโดหนีมาจากรถตู้สีขาวคันหนึ่งหมายเลขทะเบียนบอยไม้ยอหญิงสี่หกแปดศูนย์เขาบอกว่ารถตู้เนี้ย
อืมอืม เออ ฮะเดี๋ยวนะไอเด็กคนนี้มันบอกว่ามันโดนโดนรถตู้จับไป
จับไปแล้วมันหนีออกมาได้แล้วบอกในรถตู้เนี่ยมีเด็กอีกเพียบเลย
เออเออ เออ
พอบอกทั้งนั้นแหละโอ้โหป้าจอยบรรดาตำรวจเอ่ยกู้ภัยอาสาต่างๆเอ่ยมีการส่งข้อมูลทางไลน์นะไปให้มีการสกัดรถคันนี้ต่างๆนานาคือส่งไปทั่วทั่วประเทศอ่ะ
ตำรวจก็ตามดิ เออ ก็มีนักข่าวแจ้งพวกเราเหมือนกันว่านี่ช่วยดูหน่อยพี่มีเด็กโดนรถตู้จับไป
ใช่
ทุกคนก็ช่วยกันไงไอ้ข้อความนี้เลยเนี่ยตอนนี้แวะซื้อน้ำอยู่ที่ท่ามะขามหัวหิน
ใช่ เออ ก็เนี่ยส่งข้อความส่งทางไลน์ต่อๆกันไปส่งแล้วตำรวจก็โอ้โหนี่วอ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 นู่นวอนี่สกัดจับของชุดใหญ่ปรากฏว่าเด็กที่หนีออกมาได้ที่บอกว่าหนีออกจากรถตู้มาได้นะ
เออ แล้วเจอไหม ที่มันอ้างตัวเนี่ยนะ
เป็นเด็กไม่ค่อยสมประกอบ
เหรอ
อายุสิบหกปีสรุปแล้วแต่งเรื่องขึ้นมา
สรุป สรุป อ้าวเฮ้ย
แต่งเรื่องขึ้นมาและที่สำคัญไอ้ข้อความไลน์พวกนี้นะฮะเขาไม่มีการตรวจเช็คก่อน
มันมาจากไหน
ฟังจากปากของเด็กแล้วก็ส่งเลย
อืม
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 นะฮะตอนนี้ก็แจ้งพ่อแม่เด็กให้มารับตัวลูกชายกลับบ้านไปแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สบายใจก็คือการส่งไลน์ของบุคคลดังกล่าวซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใครที่ได้รับข้อความและก็ส่งไลน์ต่อทันทีแล้วไอ้ข้อความแบบนี้มันเหมือนปากต่อปากพอส่งเสร็จปุ๊บคนที่ได้รับเขาจะไม่ตรวจสอบก่อนเขาจะส่งวุบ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 
ถูก ถูก ก็คือ ใจแรกของคนที่เห็นข้อความนี้คือต้องต้องเออตายแล้ว
เขาอยากช่วยเหลือเขาอยากจะช่วยเหลือ
มีเหตุร้ายกับเด็กๆเราต้องช่วยกันเออส่งข้อความตำรวจจะได้ไปช่วยเขาคิดแค่นี้จริงๆนะคุณตำรวจเออ
อืม ใช่ฮะแต่ไม่ได้มีการตรวจสอบกันอย่างเข้มงวดก่อนมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นว่า เด็กโกหกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะไอเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนไม่เต็มเขาบอกว่าเป็นเด็กเอ๋อ
นะฮะ เป็นเออ เด็กสมไม่ค่อยสมประกอบอายุสิบหกปีนะฮะตำรวจก็เลยบอกว่าอยากจะวิงวอนและกันจากนี้ไปขอให้ความจริงมันปรากฏเสียก่อนค่อยส่งไลน์หรือค่อยแชร์ต่อกันเพราะหากมันไม่ใช่ความจริงปุ๊บเนี่ยมันทำให้หน่วยงานเนี่ยหลายๆหน่วยงานเลยจะต้องเดือดร้อนโดยไม่รู้ตัวทั้งๆที่ทุกคนกำลังสอบหาความจริงกันอยู่แต่ต้องมาวุ่นวายเพราะการส่งไลน์โดยไม่ไตร่ตรองของคนที่กระทำซึ่งเราไม่รู้เป็นใคร
เหรอ รู้รู้รู้เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อาสาใช้นามว่าเมืองศูนย์สามเป็นคนส่งไลน์ข้อมูลไปยังไลน์กรุ๊ปต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนนักข่าวหรือว่ากลุ่มคนในท้องถิ่นและไลน์กรุ๊ปเนี่ยนะ
อืม เออ
เค้กก็รู้ ส่งเข้าไปทีเดียวไปถึงสามร้อยคนห้าร้อยคนเลยนะ
ใช่และสามพันห้าร้อยคนนั้นก็จะส่งต่อไปอีกพัน สองพันคน สองพัน
เออ
คนก็ส่งต่อไปอีกหมื่นคน
ก็เดี๋ยวไปสอบสวนเมืองศูนย์สามเองแล้วกันนะสภ.เมืองกาญจนบุรี
ครับ จากการพูดคุยก็คืออย่างที่บอกคือน้องคนนี้เป็นคนไม่ไม่ค่อยเต็มนะฮะแต่ตำรวจก็เข้าใจอะว่าว่าเด็กเด็กไม่ค่อยเต็มแล้วเวลาเขาพูดอาจจะพูดความจริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เข้าใจ แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็มองได้สองอย่างนะเค้กนะคือป้องกันเหตุใช่ไหม
ครับ อืม
เราก็ไม่รู้ว่า
คือถ้าเกิดเรานิ่งเฉยก็หาว่าเราแบบเออไม่ไม่ไม่หืออือ
เออ จำไอ้นี่ได้ไหมล่ะ ไอเด็กจมน้ำอ่ะ
เออ
เห็นไหมที่เด็กมันชอบแกล้งผู้ใหญ่ใช่ไหมทำตัวไปจมน้ำจมน้ำ
ครับ ที่มันมีเรือวนอยู่แล้วคนด่าว่าเรือทำไมไม่ช่วยเด็กจมน้ำคือก่อนหน้านี้มันเคยแกล้งจมไป
เออ ใช่ เออ
แล้วนี้เขานึกว่าเป็นแกล้งจมอีก
ใช่คือมันแกล้งคนอื่นจนกระทั่งคนเขาไม่อยากจะช่วยมันแล้วครั้งนี้จมจริงเป็นยังไงล่ะครั้งนี้ก็เหมือนกันก็คล้ายๆอะนะ
เด็กเลี้ยงแกะ อืม ครับ
เออเหนื่อย
เอามาเอามาฝากกันไว้นะฮะ
เหนื่อยกับเหตุการณ์แบบนี้บ้านเรามันเสียเวลา
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันอีกได้เรื่อยๆพิมพ์ทีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความ
ส่งมาที่
ส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม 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 นะฮะพักสักครู่ก่อนฮะ
Audio Jungle. Audio Jungle.